แย่แล้วเค้กเจนนี่ ไซเรนเฮดหัวรถถังมานู่นแล้ว โอ้ยตายแล้วมันยิงพวกเราด้วยบรรยากาศใต้ต้นไทรนี่มันสยิวสยิว โอ้ยทุกคนไซเรนเฮดอยู่ตรงนั้นอีกแล้ว ทุกคนรอฉันด้วย อะไรเนี่ย ผีหลอก
ฝากทุกคนกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ
จิมมี่ส่งมาให้ฉันเลย โอเคยาฮู โย ไปแล้วเฮ้ยลูกหล่นไปในป่าแล้วอ่ะ เค เจนเห็นลูกบอลกลิ้งมาทางนี้บ้างไหมอ่ะ พวกเราเตะบอลอยู่แล้วมันกลิ้งลงมาทางนี้ เอ๊ะเหมือนวิ่งเข้าไปในป่าตรงนู้นแล้วนะไปในป่าตรงนู้นใช่ไหม นู่นไงลูกบอลของฉันเห็นแล้วโอ้ยมาสักไกลเชีย เอ้ย นั่นอะไรอ่ะ โอ้ย ไม่นะไซเรนเฮดหัวรถถัง ไม่เอาแล้วครับลูกบอลหนีแล้วครับพี่น้องถอยครับ แย่แล้วเค้กเจนนี่ ไซเรนเฮดหัวรถถังมานู่นแล้ว โอ้ยตายแล้วมันยิงพวกเราด้วยวิ่งหนีสิคะพวกเรา เร็วสิเจนเค้กวิ่งเร็วตามฉันมา มันยิงปืนใส่เราวิ่งแล้วเค้กรอด้วยจิมมี่โอ้ยรอพวกเราด้วยโอ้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 ย อ้าว จิมมี่วิ่งไปตามหาลูกบอลที่ไหนเนี่ย ก็ลูกบอลอยู่ตรงนี้เองนี่นะ เคนคิมพวกนายเงยหน้าดูสิอะไรอยู่ตรงนั้น โอ้ยไม่นะมันหันกระบอกปืนมาทางพวกเราด้วยโอ้ยมันยิงพวกเราแล้ว จะทำไงดี ก้าวขาไม่ออกอีกแล้ว ช่วยด้วย วิ่งสิครับพี่น้องเอ้ย โอ้ยพวกเรา นี่แล้วเข้ามาอยู่ตรงนี้ ตรงนี้น่าจะปลอดภัยจากกระสุนปืนของหัวรถถังตามมาเร็ว จิมมี่ รอด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้ยวิ่งกันซะเหนื่อยเลยพวกเรา โอ้ยหวังว่าพวกเราจะรอดนะเราสองคนนั่นแหละรอพวกเราด้วย โอ้ยโอ้ยวิ่งช้าตลอดเลย โอ้ยโอ้ยล้มลุกคลุกคลานโอ้ย อยู่ในนี้จะปลอดภัยใช่ไหมอะจิมมี่ ฉันก็ว่าอย่างนั้นน่ะนะ ฉันอยู่สองคนนะวิ่งจนขาอ่อนไปหมดแล้วเนี่ย แต่ทำไมฉันรู้สึกวังเวงวังเวงอีกแล้วอ่ะ บรรยากาศใต้ต้นไทรนี่มันสยิวสยิว โอ้ยทุกคน ไซเรนเฮดอยู่ตรงนั้นอีกแล้ว หนีมาอีกตัวหนึ่งมาเจออีกตัวหนึ่งอีกแล้วทุกคน ตามฉันมาแล้วทุกคน วิ่งสิคะพี่น้อง โอ้ยนี่บ่ออะไรเนี่ย โอ้ยฉันตกลงไปในบ่อใครทำอะไรมาวางไว้ตรงนี้เนี่ย โอ้ยโอ้ยพวกเราเร็ว โอ้ยโอ้ยวิ่งซะเหนื่อยเลย กว่าจะหนีได้ รอฉันด้วย โอ้ยพวกฉันวิ่งช้าตลอดเลยโอ้ยรอฉันด้วย เอาแล้วจิมมี่ไปไหนเนี่ย ใช่สิ จิมมี่มาก่อนพวกเราอีกนะ เอ้าจิมมี่ไปไหนเนี่ย ทุกคน ฉันอยู่นี่ ทุกคนไปไหนหมด ทุกคนรอฉันด้วย อะไรเนี่ย ผีหลอก ปะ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 ผีผีผี วิ่งแล้ว รอพวกเราด้วย เจนเค้กเลย ผีหลอกเอ้ย ทุกคน นี่ฉันเองจิมมี่ ไม่ใช่ผีนะ โอ้ยทุกคน โอ้ยนี่สิผีของจริง วิ่งแล้วครับเอ้ย ทุกคน นี่ฉันเองจิมมี่อ้าวได้ยินเสียงจิมมี่นี่ ใช่ ฉันเองจิมมี่นี่นะ ไม่ใช่ผี เอ้า โอ้ ตัวขาว ไม่ใช่ผีเหรอ จิมมี่หรอกเหรอ โอ้ยพวกเราก็นึกว่าผีอ่ะ เธอดูให้ดีก่อนสิ นี่ฉันเองจิมมี่ พวกเราก็ตกใจแทบแย่ ฉันสิตกใจกว่าวิ่งหนี scp-096 มาเนี่ย โอเค งั้นพวกเราไปหาครูกันเถอะเฮ้ย ไปล้างตัวได้แล้วจิมมี่ เธอดูดิยังกับมัมมี่เลยเนี่ย โอ้ย ฉันว่าฉันเหมือนไดโนเสาร์ชุบแป้งทอดมากกว่านะ <laughs> ฉันก็ว่างั้นแหละ
อ่างน้ำเนี่ยใหญ่ดี เด็กๆจะได้เรียนว่ายน้ำด้วย โอ้โหใช่ครับคุณฮัก
ครูคะ คุณฮักคะ ช่วยจิมมี่ด้วยค่ะ จิมมี่เป็นอะไรเหรอจ๊ะเค้ก
ใช่สิ ไหนล่ะจิมมี่
ผมอยู่นี่ครับ คุณฮัก ครูทอมมี่
เอ้า จิมมี่ ทำไมตัวขาวโพลนยังกับไดโนเสาร์ชุบแป้งทอดอย่างนั้นล่ะ
ก็พวกเราสิคะ วิ่งหนีไซเรนเฮดอะค่ะ แล้วจิมมี่ก็ไปตกถังแป้งที่ไหนมาก็ไม่รู้ ดูสิคะ พวกเรานึกว่าเป็นผีด้วยค่ะตอนแรก
พอดีฉันกับครูทอมมี่กำลังมาดูสระว่ายน้ำเพื่อจะให้เด็กๆเรียนว่ายน้ำอยู่เลย ว่าแล้วจิมมี่ก็ลงทดลองสระเลยละกัน
โอ้ผมชอบว่ายน้ำอยู่แล้วครับสนุกมากเลยครับครู ผมชอบจังเลยวิชาว่ายน้ำโอ้และแล้วแป้งก็หลุดจากตัวผมด้วยครับ <laughs> ผมกลับมาเป็นจิมมี่คนเดิมแล้วทุกคน โอ้โห สุดยอดเลยจิมมี่อุ้ยทัน มี Pop It ไดโนเสาร์ด้วยเหรอ อุ้ยไหนดูซิดูให้เพื่อนๆดูซิอุ้ยน่ารักอ่ะ โอ้โห โอเค ฝากทุกคนกดติดตามนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปนะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย รถอะไรมาที่บ้านเรา ไหน โอ้โห ไปแล้ว ไปนู่นแล้ว